แกเป็นใคร ด้วยพลังแห่งผงซักฟอก อะยง อะยง แบงร่อง เดินไปอย่างเท่ นะเดี๋ยวช่วยกล่องมาเองอ่ะไม่ต้องห่วงนะ เดินไปอย่างเท่ๆแล้วกัน โอ้โห ดูในภาพสักอย่างการโรบอคอป ข้าคือยอดมนุษย์ผงซักฟอก ตราแฟบ โอ้ผงซักฟอกไม่ได้รับไม่ได้ข้าจะจัดการเจ้าดินนี่แหละ เข้ามาใส่ทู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 อาจง อาจง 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 อาจงทู อ๋อ ฮือทำท่าเทอาจง ใจคอมึงจะหลบอย่างเดียวเลยเหรอ อาจงอาจงทูทู อาจงทู ฮือฮือ มึงทำอะไรกูไม่ได้ ข้าคือผงซักฟอก ชนิดหายากซะด้วย เพราะข้าทำมาจากขี้ควาย